อาหารลูกไก่กับอาหาร อ่าหมูนมแบบไหนดีกว่ากันนะครับสำหรับการป้อนที่เป็นอาหารแห้งนะครับผมจะเน้นการป้อนแห้งเพราะว่าป้อนแห้งนะครับนกจิบ่เปื้อนนะครับนกจิบ่เปื้อนแล้วก็อาหารที่กินบ่หมดนะครับมันก็จิบ่เสียนะครับมันก็จิ ป้อนต่อได้นะครับแต่ถามว่าป้อนแบบเปียกได้บ่ป้อนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะใช้วิธีการป้อนแบบแห้งเพราะว่า สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นมันนอกอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ได้แยกนะครับลูกนกเขาใหญ่ลูกโทนนะครับเป็นสายเผือกนะครับเผือกคารมสามกุ๊กนะครับตัวนี้เป็นลูกโทนนะครับแต่ว่ายังบ่ แน่ชัดนะครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับเพราะว่ามันบ่มี อ่าตัวที่จะมาเปรียบเทียบนะครับว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเลี้ยงคือตัวใหญ่นะครับส่วนใหญ่นะครับแต่บ่ได้ว่าทุกตัวนะครับหรือว่าทุกคอกนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมเลี้ยงคือ อ่าตัวใหญ่นะครับเป็นตัวผู้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้การันตีนะครับหรือว่ามาเป็นประเด็นนะครับให้เป็น ข้อถกเถียงนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ผมเจอมานะครับส่วนใหญ่เป็นตัวใหญ่นะครับที่นี่ สำหรับอาหารนะครับอาหารของลูกนกนะครับที่อายุประมาณรุ่นนี้นะครับประมาณอ่าเจ็ดวันนะครับบ่เกินสิบวันนะครับที่ผมจะแยกมานะครับก็จะเป็นนกกำลังแท่งขนเหม็นนะครับหรือว่าขนกำลังบานนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับนกมันจะเชื่องนะครับนกมันจะเชื่องแล้วก็ เวลามันโตไปมันจะเล่นคนนะครับมันจะขันดีนะครับมันจะบ่กลัวคนนะครับอาหารหลักๆที่ใช้นะครับผมจะใช้อาหารลูกไก่นะครับอาหารลูกไก่นะครับ อุปกรณ์ผมก็จะเป็นส่วนใหญ่จะป้อนอาหารแห้งนะครับ อาหารแห้งก็จะเป็นอาหารลูกไก่แล้วก็จะมีหลอดนะครับมีหลอด หรือว่าจะผสมปลายเข่าไปนำก็ได้นะครับ สำหรับอ่าใครที่อยากใส่ปลายเข่านะครับหรือว่าเป็นเมล็ดหญ้านะครับก็เสริมได้นะครับเสริมได้หมดนะครับแต่ว่าวันนี้ผมบ่มี ผมมีแค่อาหารลูกไก่นะครับเพราะเพิ่งแยกมานะครับเพิ่งแยกมาแต่ถามว่า อาหารลูกไก่กับอาหาร อ่าหมูนมแบบไหนดีกว่ากันนะครับสำหรับการป้อนที่เป็นอาหารแห้งนะครับผมจะเน้นการป้อนแห้งเพราะว่าป้อนแห้งนะครับนกจิบ่เปื้อนนะครับนกจิบ่เปื้อนแล้วก็อาหารที่กินบ่หมดนะครับมันก็จิบ่เสียนะครับมันก็จิ ป้อนต่อได้นะครับแต่ถามว่าป้อนแบบเปียกได้บ่ป้อนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจะใช้วิธีการป้อนแบบแห้งเพราะว่าลูกนกที่ลืมตาแล้วนะครับแท่งขนเหม็นแล้วเนี่ยนะครับสามารถกินแบบแห้งได้นะครับกินแบบแห้ง ก็คือกินจนประมาณสัก ครึ่งกระพอกอาหารของนกแล้วก็ค่อยให้กินน้ำนะครับเหมือนที่หลายๆคลิปที่ผมเคยอธิบายนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการป้อนนะครับวิธีการป้อนก็บ่ยากนะครับนี่นะครับอ่ะแล้วก็ เอานกนะครับวางไว้ในกล่องเลยก็ได้นี่นะครับวางไว้ในนี้เพราะว่าอาหารหล่นลงก็คือหล่นลงในขันนะครับแล้วก็ใช้หลอดนี่นะครับตักอาหารนะครับตัก ตักอาหารนะครับ ตัก จนเต็มหลอดนะครับจนเต็มหลอดคืออาหารแห้งนะครับอาหารแห้ง แล้วเราก็จับนกอย่างนี้นะครับจับนี่นะครับประคองปากนกนะครับประคองปากนะครับ แล้วก็แท่งอ่าแย่ลงไปใต้ปากปากล่างนะครับแล้วก็ปล่อยอาหารนะครับนี่นะครับลูกนกจะกินเองนะครับนะนะครับกินเองนะครับ คือข้อดีของอาหารแห้งเหมือนที่ผมบอกนะครับอาหารจะบ่ติดนกแล้วก็หล่นลงบ่เสียนะครับสามารถใช้ต่อได้ตลอดนะครับแต่ถามว่าป้อนเปียกได้ไหมดีเหมือนกันนะครับหรือว่าใครจะป้อนแบบไหนก็บ่เป็นไรนะครับ บ่มีคำว่าถูกหรือผิดนะครับเพราะว่าการเลี้ยงนกจุดประสงค์ของคนป้อนอาหารนกก็คือต้องการให้นกเจริญเติบโตนะครับดังนั้นบ่มีคำว่าผิดหรือถูกนะครับเพราะว่าทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับนี่อ่ะหลอดแรกผ่านไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาป้อนหลอดที่สองนะครับหลอดที่สอง ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นะครับประคองขึ้นนิดนึงนะครับลูกนกจะรู้นะครับว่า แต่ช่วงแรกๆมันจะบ่ค่อยกินดีนะครับแต่ว่าพอเราเคยได้กินแล้วนะครับที่นี่มันก็จะรู้จักว่า อาหารนี่คืออาหารนะครับนะครับเห็นบ่กินง่ายนะครับบ่ยากเลยนะครับ ป้อนแบบไหนก็ได้นะครับนกแล้วแต่เราถนัดเลยนะครับบ่มีว่าต้องป้อนแห้งหรือว่าป้อนน้ำนะครับบ่จำเป็นนะครับ บ่มีสูตรตายตัวนะครับจุดประสงค์ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับต้องการให้นกเจริญเติบโตใหญ่ไวที่สุดแล้วก็สวยสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะครับ สำหรับลูกโทนนะครับหลายคนจะบอกว่าลูกโทนเป็นตัวผู้หรือเปล่านะครับ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าลูกโทนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกป่าหรือลูกผสมนะครับ โอกาสเป็นตัวผู้ตัวเมียมีเท่ากันนะครับบ่เกี่ยวว่าเป็นลูกโทนนะครับลูกโทนไม่ใช่หมายความว่า อ่าที่เป็นตัวผู้เสมอไปหรือว่าไข่ไข่เดียวเรียกลูกโทนนะครับบางที่ไข่สองฟองออกฟองเดียวอย่างงี้ก็เรียกลูกโทนนะครับสำหรับผมนะแต่ถ้าคนอื่นที่เรียกแบบไหนก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอ่ะหลอดที่สองผ่านไปนะครับเดี๋ยวหลอดที่สามเซตผมจะให้กินน้ำนะครับที่นี่ อ่าเพราะว่านกกินแห้งต้องกินน้ำนะครับเพราะว่า ถ้าบ่กินน้ำนกที่บ่มีน้ำในการย่อยอาหารนะครับนี่อ่า หลังจากกินแห้งเสร็จนะครับนี่กินได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเอาน้ำนะครับใส่กรอกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอ่า อ่านี่นะครับ นะครับ ลูกนกก็หัดหัดกินนะครับอ่ากินน้ำล้างคอนะครับอ่า พักก่อนนะครับพักก่อนอ่าพักก่อนนิดนึงนะครับนี่ เราจะให้กินจนกว่าว่า อ่าอาหารในกระเพาะกินบ่แข็งนะครับที่ต้องแบบจับดูตรงนี้ครับให้มันให้มันนิ่มๆกับว่าน้ำกับอาหารเนี่ยละลายกันไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นนกเขาใหญ่เผือกตัวนี้ตาแดงนะครับตัวนี้ตาแดงปกติอ่าพ่อแม่ชุดนี้ลูกตาจะไม่ค่อยแดงนะครับแต่ว่าตัวนี้ตาแดงลูกโทนตาแดงนะครับนี่ กินน้ำนะครับวิธีกินน้ำ ง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวผมจับดูว่า นะครับเห็นบ่สามกระเพาะนะครับเต็มละสามหลอดนะครับเต็มละ นะครับเต็มแล้ว เราจะพ่อหรือบ่พ่อก็ได้นะครับป้อนอีกสักสองหลอดก็ได้ให้มันห้าก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ ผมยีให้พ่อก่อนเพราะว่ารู้สึกว่า เต็มกระเพาะแล้วนะครับแล้วจะกินน้ำอีกจนกว่าว่า น้ำที่กินประมาณสักสามครั้งนะครับสามสี่ครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ดูอาหารนะครับว่ามันละลายยังนะครับ กะว่าจะให้มันแห้งหรือว่าอืดนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กินครับมันรู้แล้วนะครับ อ่า ค่อยๆนะครับการให้กินน้ำต้องค่อยๆ เดี๋ยวมันจะสำลักนะครับนกจะสำลักอย่าไปบังคับนะครับ อย่าไปบังคับเด็ดขาดนะครับการให้กินน้ำนี่นะครับเนี่ย ลูกนกที่สะอาดนะครับเนี่ยนี่คือการกินอิ่ม นกกินเหมือนเหมือนมันเลอะนะครับมันจะอ้าปากแล้วก็ยิบเหมือนมันเลอะนะครับลักษณะเหมือนคนนี่ นี่คือพอดีแล้วครับนี่พอดีแล้ว ป้อนวันละสองครั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับเช้าเย็นนะครับแต่ถ้าใครมีเวลาก็ป้อนสามครั้งก็ได้นะครับแต่ว่า บ่แนะนำนะครับว่าให้ป้อนอ่า คือเราต้องมีเวลาให้อาหารมันย่อยนะครับไม่ใช่ว่ายัดอย่างเดียวนะครับ ให้อาหารมันย่อยจนหมดเราก็ค่อยเริ่มป้อนดีกว่านะครับนกจี อ่าได้ เริ่มเติบโตแล้วก็ได้พักผ่อนได้นะครับแต่ถ้าอยู่กับแม่นกเนี่ยแม่นกจะป้อนทีละน้อยนะครับจะป้อนทยอยป้อนทั้งวันนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครมีเวลาก็ป้อนได้เหมือนกันนะครับแต่ก็อย่าไปป้อนจนอัดแน่นนะครับกะว่าให้พอดีๆสำหรับนกนะครับ นี่นะครับวิธีการป้อนง่ายๆนะครับ ง่ายๆหลายคลิปผมก็จะบอกวิธีการป้อนนะครับเพราะว่าบางคนก็อยากรู้ว่าป้อนแบบไหนดีนะครับคือว่าป้อนแบบไหนก็ได้หมดนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับต้นมะนาวอีหลีนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ